สัตว์ที่นักดำน้ำหลาย ๆ คนยังหนีเรื่องนี้ไม่ธรรมดา ถ้าพูดถึงหนึ่งในสัตว์น้ำที่น่ากลัว เพื่อน ๆ อาจคิดถึงฉลามขาว หรือวาฬเพชฌฆาต แต่รู้ไหมคะ มีสัตว์อีกชนิดหนึ่ง แม้แต่นักดำน้ำยังไม่กล้าเข้าใกล้ เจ้านี่คือหมึกฮัมโบลที่ถูกขนานนามว่าปีศาจแดง หมึกฮัมโบลเป็นหมึกขนาดใหญ่ที่โตได้ถึง 2 เมตร หนักได้มากกว่า 50 กิโลกรัม ภายในเวลาแค่เพียง 1-2 ปี พวกมันว่ายน้ำเร็วกว่า 24 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และยังสามารถเคลื่อนที่แบบถอยหลังได้อีกด้วย แต่ที่น่ากลัวจริง ๆ คือ พวกมันจะออกล่าเป็นฝูงใหญ่ระดับ100ถึงพันตัว และฉลาดพอที่จะเปลี่ยนสีเพื่อสื่อสารกันขณะล่าเหยื่อ ซึ่งนั่นคือที่มาของฉายา ปีศาจแดงที่ตั้งโดยชาวประมงเม็กซิโก พวกมันมีนิสัยก้าวร้าว เคยมีข่าวว่ามันเคยลากนักดำน้ำลงไปในทะเล และใช้หนวดที่เต็มไปด้วยกรงเล็บเล็กๆข่วนจนเป็นแผลลึกและปากของมันที่เหมือนจะงอย สามารถบดกระดูกปลาจนแหลกได้ในพริบตา และสิ่งที่อันตรายที่สุดคือพวกมันกินตลอดเวลา แม้แต่พวกเดียวกันก็ไม่เว้นและความหิวของหมึกฮัมโบลไม่มีวันหยุด เพื่อนๆคิดว่าถ้าเจ้าหมึกนี้มาเจอกับน้ำจิ้มซีฟู้ดบ้านเราจะแซ่บไหมคะ